เฮ้ย จริงปะเนี่ยที่ไม่ต้องซักรองเท้ากับน้ำแล้วมีตัวช่วยดีเด็ดอย่าง Rocker
เขามาเป็นโฟมน้ำยาซักรองเท้า ที่ไม่ต้องใช้น้ำไม่ต้องตากแดด แล้วก็ไม่ต้องใช้ผงซักฟอก เป็นนวัตกรรมที่ถูกใจคนรักรองเท้าผ้าใบมากๆ นอกจากเป็นตัวช่วยที่ทำให้รองเท้ากลับมาขาวสะอาดเหมือนเดิมโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำแล้ว ยังเหมาะกับคนที่ขี้เกียจซักรองเท้า และไม่มีเวลาตากรองเท้า หรือคนที่ไม่อยากให้รองเท้าเสื่อมเร็วเพราะโดนน้ำและยังเป็นตัวช่วยที่ทำความสะอาดรอยคราบเล็กๆ ที่ติดกับรองเท้าได้ โดยที่ไม่ต้องซักทั้งคู่เพราะคนซักรองเท้าบ่อยๆ ใช่ว่าจะดี ก็จะทำให้เสียทรงสีไม่เหมือนเดิม ถ้าตากแดดบ่อยๆ สีก็จะซีดเร็ว รองเท้าก็จะเก่าเร็ว แล้วก็ต้องเสียเงินซื้อใหม่ โดยเซ็ต Rocker ทำความสะอาดตัวเนี้ย ซื้อ 1 ได้ถึง 4 ให้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเป็นน้ำยาที่สำหรับใช้ทำความสะอาดมาถึง 150 ml ขวดนี้ ที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ปั๊มหัวแบบมูสโฟมตัวนี้เป็นมูสละเอียดใช้ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น แล้วชิ้นที่ 2 ก็คือแปรงขัดรองเท้าที่ให้มาพร้อมสำหรับขัดและก็มีผ้าไมโครไฟเบอร์สำหรับเช็ดคราบทำความสะอาดออกให้แห้ง แล้วยังไม่พอนะคะ ยังถุง refill น้ำยามาให้อีก จะใช้หมดยังไงก่อน ใครที่กำลังมองหาวิธีทำความสะอาดรองเท้าอย่างเร่งด่วนแบบ Rocker อยู่ รีบไปตามกันช่วงนี้เขาโปรโมชั่นเยอะเลย